เคยกันไหมครับที่ว่าเวลาวาดอะไรแล้วมองอยู่หน้าคอมหรือหน้ากระดาษอยู่เฉยๆอย่างนั้น หรือพูดง่ายๆว่าเกิดอาการวาดไม่ออก ไม่รู้ว่าจะวาดอะไรไม่มีไอเดีย แม้จะเลื่อนดู Pinterest หรือในโซเชียลมีเดียเพื่อหาไอเดียแล้วก็ตาม คุณ Asuka111 Art หรือที่รู้จักกันในนามพี่อาร์ตนะครับ ที่เป็นนักวาดมืออาชีพอันดับต้นๆของไทยเลยก็ว่าได้ ได้มาแชร์วิธีการคิดงานของเขา และนี่คือ 3 เทคนิคที่จะทำให้คุณมีไอเดียในการวาดแม้ในวันที่คิดงานไม่ออกครับ อย่างที่ 1 คือการกำหนดธีมให้เป็น keyword ส่วนหนึ่งที่ทำให้เราวาดไม่ได้ นั้นอาจจะเกิดจากการที่เราไม่กำหนด keyword หรือไม่กำหนดกรอบงานให้ชัดเจน เพราะฉะนั้นการกำหนดกรอบงานให้ชัดเจน หรือกำหนดว่าเราจะวาดอะไรนั้น จึงเป็นสิ่งสำคัญกำหนด keyword ยังไง อย่างเช่น ถ้าคุณอยากวาดชุดนักเรียน ก็ลองซูมหรือขยายไปว่า ถ้าเรานึกถึงชุดนักเรียนแล้วเราจะนึกถึงอะไร สาวมัธยมปลาย โรงเรียนหรือผีในโรงเรียนอะไรก็ตามแต่คิดอะไรออกเขียนลงไปให้หมดครับ โดยไม่ต้องเกี่ยวข้องกันก็ได้ และจากนั้นเมื่อคุณเขียนไปได้สักพัก คุณลองหยิบไอเดียต่างๆ มารวมเข้าด้วยกัน และนั่นมันอาจจะเป็นไอเดียที่สุดยอดมากๆเลยก็ได้ครับ และนี่คือเทคนิคที่เรียกว่า brainstorm ที่จะทำให้คุณคิดงานออก มีไอเดียในการวาดโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเปล่าครับ อย่างที่ 2 คือการร่างภาพขนาดเล็กๆ เพื่อหาดีไซน์ หรือที่เขาเรียกกันว่า thumbnail sketch ขั้นตอนนี้คล้ายๆกับขั้นตอนที่แล้วครับ เพราะมันเหมือนกันตรงที่เราระดมไอเดียและเลือก แต่ต่างกันตรงที่มันไม่ใช่แค่การคิดเฉยๆเท่านั้นครับ มันเป็นการวาดไอเดียในหัวออกมา เป้าหมายคือการหาไอเดียที่เหมาะสมกับโจทย์ของคุณ โดยการวาดลองวาดหลายๆ แบบไม่ต้องลงรายละเอียดมากนะครับในตอนแรก เมื่อร่างไปประมาณนึงให้ทำการเลือกหาไอเดียที่โดนใจและเหมาะสมกับโจทย์ของคุณเพื่อเอาไปวาดจริง ขั้นตอนนี้ผมว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะวาดสเก็ตเดียวแล้วก็ลงสีลงทำงานนั้นไปเลย โดยที่ไม่หาดีไซน์ว่ารูปไหนมันเป็นรูปที่ดีที่สุด มันเป็นรูปที่สวยที่สุด เราแค่วาดแค่รูปเดียวแล้วเราก็ลงไปเลย แล้วอาจจะมาแก้งานทีหลังหรือเราไม่ถูกใจ ข้อนี้เป็นบ่อยมากครับ ฉะนั้นลองสเก็ตหลาย ๆ แบบดูครับ เลือกไอเดียหลาย ๆ แบบ อาจจะทำให้คุณได้ไอเดียที่ถูกใจมากขึ้นครับ อย่างที่ 3 คือการหาแบบอ้างอิงหรือ reference เพื่อเข้าใจในรายละเอียดไม่ใช่การลอก ลองนึกว่าเวลาที่คุณวาดสิ่งที่คุณยังไม่เชี่ยวชาญโดยที่ไม่ดูอ้างอิงสิครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นคำตอบคือคุณก็วาดไม่ถูกใจตัวเองใช่ไหมครับ แถมงานนั้นมันก็จะเป็นงานที่แปลกๆด้วย Reference มีเพื่อแก้ปัญหานี้เลย เพื่อที่จะทำให้ไอเดียของคุณมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น และเข้าใจในรายละเอียดหรือธีมของคุณมากขึ้น ฉะนั้นเวลาที่คุณใช้แบบอ้างอิง ให้มี mindset ที่ว่าฉันได้เรียนรู้อะไรจากรูปนี้ ไม่ใช่คิดลบว่านี่มันเป็นการลอกหรือเปล่า จะมีคนอื่นว่าเราไหมนะ ดังนั้นผมหวังว่า 3 เทคนิคที่พี่อาร์ตเป็นคนแชร์นี้จะช่วยให้คุณมีไอเดียในการวาดแม้ในวันที่คุณคิดงานไม่ออกนะครับ และขอให้ทุกคนวาดรูปสวยขึ้นทุกวันนะครับผม แล้วเจอกันครับ